อ่านะครับมาแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมายที่บางตะบูนนะครับ มาตกปลาอีคุด
บางตะบูนปลาอีพุด
แต่ก่อนก่อนมาเนี้ยเราได้ปลาแล้วนะเราได้ปลาเห็ดโคนโลโลหนึ่ง
มันมีตรงที่ลงเรือไง
ตรงวัดบางตะบูนเดี๋ยวตัดภาพไปนั้นเดี๋ยวให้ดู
ตลาด ร้อยหกสิบ
<laughs> ก่อนขึ้นเรือด้วย ร้อยหกสิบบาท
ปลาสดมากตาใสเหงือกแดงปิ๊ง
มาสดมาก นี่วันนี้มากระต่ายอะไรครับไต่อะไรครับ
ลุงเป็ดครับ
นี่
ไตเป็ดไตเป็ดหรือว่าชื่อเพจ
ไรเดอร์
โกสไรเดอร์
โกดไรเดอร์
โค้ดไรเดอร์
นี่ดูนี่วันนี้ก็จะพามาที่เอ่อบางตะบูนบางตะบูน
โบ๊ท
มันก็คือที่คาบเกี่ยวระหว่างเพชรเพชรบุรีใช่ไหมไต่
ใช่ครับแม่กอง
แม่กองกับกับเพชรบุรี
แม่กอง อ่าตรงนี้
เออ
ที่ในกล้องนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราไม่ได้มาตกปลาเราจะมาขโมยปลาเอ้ยมาขโมยหอยนางรม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นหมายตรงนี้มันเป็นหมาย
อันนี้ อันนี้คือถังที่เวลาได้ปลาใช่ไหมคะแล้วใส่ไป
ถังขี้ครับไม่ตอนปวดขี้ครับ
อ๋อโอเค
นี่ เอ
แล้วก็
อ
โอ้นะ
เหยื่อของเราวันนี้
เป็นต้มยำปลาทู เป็นปลาทูเลยนี่นี่เป็นปลาทูสดเลย
ต้มยำปลาทูสดเหยื่อเหยื่อของดีแม่กอง
ของดีแม่กองนี่
โอ้ดูดิ
นั่งออกคอหัก
หน้างอคอหักนี่
เราเอาปลาทูไปกินนะปลาทูดูสดมากเลย
จริงๆไม่ต้องอะไรกลับเอาเรือกลับแล้วก็ไปทำ
หน้า
โอ้ดูใส่ทำดิ
ต้มยำมาดูดิ
หน้างอคือคง
นี่
โอ้โ
ทำนะ
นะ
ห
นี่ อันนี้คือเหยื่อ
เหยื่อใหญ่
เกี่ยวเป็นชิ้นๆเลยอ่ะไต่
เหยื่อ
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
นะครับเราก็ดูบรรยากาศดิตอนนี้คือน้ำลงนะตอนเช้าน้ำลงนะ
เดี๋ยวดูครับวิธีการเกี่ยว
อ่าได้
ในนี้หมาย
เอาเนื้อเข้าในนะ
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไต่บอกอยู่นี่ว่าวิธีเกี่ยวยังไง
ยาวไปป่ะไต่
ไม่งั้น ไม่งั้นมึง
อืม
นิดนึงไม่เป็นไร
นิดนึงนะ
อ๋อยาวไป
เวลาเกี่ยวนะครับพยายามเอาเนื้อเข้าในนี้ไว้ไม่งั้นมันเล็มเนื้อหมด
ยาวไป
อ่า
เนื้อใน
อ๋อเอาเนื้อพับเข้าข้างใน
แต่คนนิดนึง
อ๋อเนื้อพับ
อ๋อเกี่ยวไป
แล้วเวลาตีพยายามตีเข้าไปลึก
เข้าไปใน
โอ้โห
ไต่ขอขอขอเกี่ยว
ใน
และและให้คนตีแบบแม่นด้วยเดี๋ยวคนเนี้ยไม่เคยจะเป๊ะหรอกตรงเนี้ย
อ๋อเกี่ยวพับเหรอ
นี่ไม่ต้องพับก็ได้ทีเดียวนี้
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
อ่าแล้วตกอะไรครับตรงเนี้ย เอาลงมาหน่อย
อ๋อเกี่ยวแค่นี้นะสาย
หอยแล้วกินไอ้นี่ไอ้ปูม่วงที่มันเกาะตามหลักนะครับ ตัวละห้าบาทนะ
ปูม่วงครับ
ปูม่วงครับ
แมงผู้ เหรอ
ปูปูปูลูกปูตัวเล็กๆปูม่วง
อ๋อปูม่วง
นี่บรรยากาศนะครับตกปลาอีคุดนะบางทีก็เป็นปลาอีคุดบ้างกดปลากดเหลืองบ้าง ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คิดว่า
โอ้โหปลากดนะครับกดอะไรกดขี้ลิงเนี่ยไหน
ปรากฏ กดก็กดเถอะ
กดก็กดนะ เฮ้ยแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ระวังเนี่ย
เอ้ยไต่โทษครับ
ระวังเงี้ย อื
ไต่กินลึกด้วย
ม
ไต่บอกอะไรมึงให้กูทำอะไร
สวยสวยปรากฏ
ถือให้เปล่าไตมา
นี่ครับนี่คือการ นี่คือการลุยโคลนนะครับการขับเรือลุยโคลนเพราะว่าตอนนี้น้ำมันลงเนาะก็เลยต้องแบบดันเรือเลยเพื่อจะไปหมายใหม่ ที่น้ำมันตื้นไปแล้วมันไปไม่ได้อ่านี่
ดีนะวันนี้ไม่ค่อยมีแดด
ใช่
ไม่มีปลาด้วย
ไม่มีแดดแล้วไม่มีปลา
ลึกเหรอ
มันเป็นหมายมันเป็นน้ำลึกแล้วมั้งไม่ไม่ลึกหรอกน้ำมันขึ้นนะตรงนี้เนาะ เอาแล้ว
เราจะจับปูมา ล่วงน้ำ
โคตรไวเลย
ไปแล้ว
โคตรไวเลย
ไม่ใช่ปูนะสามีล่วงเราคุณจะจับปูทำอะไร
เจ็บ เอามาตกปลา
อืมเขียวเลยไหมตะคริวกิน
โอ้เจ็บ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับนี่อีกตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้เหลืองปั้นเลยทาขมิ้นมาเพิ่งไปบวชมา เนี่ย ทาทาขมิ้นมาเลยนี่ตอนนี้
คันนี้แยกคันน้ำแดก
ไปเร็ว
ตอนนี้ไต่ทำอนาจารแล้วครับเพราะมีคันเบ็ด ล่วงลงน้ำเลย โอ้โห
ขันหมานด้วย
เฮ้ยน้ำลึกอะเนี่ย
โอ้ ไปหมดปลาเปอร์กู
วุด แต่แต่พุ่งแบบ
เฮ้ยน้ำลึกเนี่ยไต่ น้ำลึกเหมือนกันนะ
แต่พุ่งแบบนี้พุ่งแบบปื๊ดไปเลยอะแบบเออพุ่ง
เหรอ
เฮ้ยพี่พี่คิมคันไต่ป่ะ
แบบปื๊ด ไปไม่ครับอันนี้ของไต่ โอ้พุ่งอย่างแรงเลยอะ
ไต่ก็
ไม่ใช่คันนะไต่นะ
ไต่ตาม
ไปแล้วไต่คันไปแล้วละมั้งหรือติดตามเสาไม่รู้เนอะอ้าวอยู่
โอ้
ปลาอยู่ปะเนี่ยนี่การตกปลาในน้ำนี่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 
ย อยู่ นี่ โอ้ อะไรนะ สวิงสวิง
นี่คือการตกปลาในน้ำนะครับ
นี่ครับตู้ปลาเลยครับ
นี่
ว่ายตู้
ชาละวันนะครับเดินไปทุกซอกเลยนี่หมายแตกหมดเลยครับตัวเดียวครับผม <laughs> ตัวเดียวหมายแตกครับ
โอ้ย
รู้นะ
ขาด
โอ้ย
มันพันนะเนอะ
ไต่ไต่ติดว่ะ
ขาดเลยอะ
เฮ้ย
ไอ้ฝากเอาสายยางยัดเข้าไปในตะกร้า
นะตอนนี้ก็กินข้าวกันไปก่อนนะเพราะย้ายหมาย
ไอ้หมาย
เออ อันนี้เป็นปลาเห็ด
ปลาเห็ดโคน
ไม่ใช่เขาคนที่บางภาคใต้เขาเรียกปลาเห็ดใช่ไหมล่ะ เออ อ้าว นี่มาแล้วครับผม
มาเว้ยมาเว้ย
มาแล้ว
ขัดครับ
มาแล้วน่าจะเป็นชะโดนะ
ไอ้ไหวไหว
ไม่ไหว
ไอ้ช็อตบ๊อกเฮ้ยไหนเว้ย
อุ้ย มาแล้ว
ขาดขาด
ตัวแรก
มาแล้วเว้ย เอาวะ
โอ้โห คุณนิวัฒน์สายใหญ่ด้วย กินแรงไหมพี่เต้ย
แรงอยู่นะดึง
นี่ครับโฉมหน้าครับผม
เปอร์
นี่นะครับอีคุดนี่ทรงจะเหมือนปลานิลเลยนะกับกับปลากระพง นี่
ตัวแรกในชีวิตครับ
แน่นอนแน่นอน
เบ๊กเบ๊กอันมา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันตรงนี้อันตรงนี้อันตรงนี้
อุ้ยแม่งติดตอแล้วอะ
ไปต่อเนาะ
ปล่อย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 ก่อนปล่อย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 ก่อน
เฮ้ยเรียบร้อยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไว้
นี่ครับได้อีกคนหนึ่งแล้วนะครับได้กั้ง โอ้โหตัวใหญ่มาก
กั้งเขียวหรือกั้งแก้ว
กั้งเขียว กั้งเขียว
กินได้ไหมเนี่ย
อืมไปไป
ปล่อยปล่อยไอ้นี่เหรอ
ได้ครับมาจับตะบักนี้ มาลองสตรีมได้
โหโคตรหนักเลยนึกว่า
มาอีกแล้วครับโอ้ตัวใหญ่ด้วย
เอามาสัก
ทรงอย่างกับวานบูด้า
เอาดูได้เหรอ
อืมคนนี้ได้นี่นี่ได้กันนี่
เราก็นึกว่าอีโค้ดแล้วก็นึกว่าอี
ขยันจังเลยขยันได้จังเลยเนี่ย
ตรงนี้อ่ะ
มาอีกแล้วครับอันนี้อะไรนะไต่กดขี้ลิง
นี่ครับ
คนที่ได้นะดูดูตามคันนะครับดูตามคันนะดูตามคันนี่ดึงหน้าใส่ด้วยนี่นี่นี่
ครับเปล่าพี่เต้ย
เอ อ
ฉลามเสือ
จะรับนี่นี่ดูดูความสามารถนี่นี่นี่
วัดด้วย
วัดด้วยครับ
วัดด้วย
วัดด้วยวางขานี่
กล้ามขา
ได้อีกแล้ว
ไม่ จริงๆใช้กล้ามเนื้อตูดมัดเล็กนะ
<laughs>
ต้องมีไหม
ตอนนี้นะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อคลิปนะตกปลาอีคุดขอเปลี่ยนเป็นปลากดขี้ลิง
ไปโค้ดเป็น
ได้จะได้สวย
โอ้สวยๆนี่นี่ดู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 
สวยเหรอ
เนี่ยช่วงนี้โอ้โห ช่วงปลาดุกวัด
เมื่อกี้กูโยนอยู่ตรงนั้น
คันสิครับคันผัก
โอ้ยดูดิดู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 
เมื่อกี้หนูอยู่หลังเรือ
นี่แหละดูกิน
ไถบอกว่าให้
อะไรไหนดูดิโอ้ยชื่อว่าวานบูด้า
พี่เคม
ครับ
เมื่อกี้หนูอยู่หลังเรือ
อ่า
ไต่บอกว่าให้หนูมาหัวเรือ
อ่า
เพราะไต่เขาจะตกคนเดียวนี่เอง
อ่า
มาเลยมาเลย
แต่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 มีคนเสื้อแดงจะไปนัวแล้วนะ
ร้ายกาจ เออเฮ้ยทำไมไปไวจังวะคนเสื้อแดง
จะไปนัวแล้วเดี๋ยวไปนัวแล้วไปนัวแล้วเออ แน่นอนจริงๆ
ไต่ตีไปตรงไหนอะคะ
อันนี้นะวิธีเนี่ยที่ไต่เขาแนะนำคือว่ามันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะเป็นเหมือนซังหรือหรือหรือไม้ไผ่กอไม้ไผ่เนี่ยที่เขาทำเป็นระแนงเนี่ย
ต้องใช้คันนี้
มันสามารถตกอะไรปลาอีคุดกับปลากด
อ่า
เออน้ำเนี่ยแค่ประมาณหัวเข่าเองนะ
ใช่
เออหัวเข่ายักษ์
โอ้โหเรียบร้อยเลย
นี่ อันนี้ก็คือตีเหนือด้วยอันนี้โชว์เหนือตกข้ามฝั่งนู้น เอาละครับนี่ก็คือหมายใหม่หมายใหม่คือใต้ถุนบ้านใครเขาไม่รู้เอ้ยใต้ถุนเขาเรียกกระเตงใต้ถุนกระเตงนี่นี่นี่ไต่บอกว่า อีคุดแน่นอนเดี๋ยวจะดูว่าอีคุดหรือเปล่านี่นี่ เป็นหมายสวยเลยเป็นหมายใต้ถุนบ้านเขาเลยนี่ มันต้องมีตัว มันต้องได้ นี่ นี่ดูบ้านนี่สวยๆเลยนี่ นี่ดูแล้วครับนี่อาจารย์เต้ยเอาแล้ว
เข้าบ้านไปแล้วพี่เต้ย
ลองดู เป็นไงพี่เต้ย ต้องรอสักพักนะ
ฟ้าคืนครับ
รอดูนะครับนี่ ไปกันแล้วครับนี่เริ่มนัวกันแล้วนี่นี่นัวกันแล้วลองไปดูผลงานกัน อืม
คุณ คุณ
โอ้โหอีคุด อีคุด
มันเป็นของหนู
ได้แล้ว
มันเป็นของหนูครับ
ไหนดูสิ
ไปเลย
อันนี้คือ อันนี้ปลาหมอคางดำปะเนี่ย อ๋ออีคุดโอเค
ถ้าตัวใหญ่ไอ้คุดไงถ้าตัวใหญ่ไอ้คุดอะไรเนี่ย
เอ อ นี่
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะครับอันนี้เรามาตั้งแต่กี่โมงนะ
ไม่ได้แปดโมง
แปดโมงเจ็ดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงอะอ่ะไต่ก็พาทัวร์เลยก็นี่เดี๋ยว
อ่า ตัวเอื้องหลวง
แล้วเดี๋ยวไต่ก็ยังไม่ไต่ก็ยังไม่เสร็จภารกิจนะเพราะเดี๋ยวไต่ต้องไปหาปลาอีคุดให้เราในตู้เย็นอีกสักสองสามตัวก็คือ <laughs> เออดูชีวิตนะเป็นไง มันไม่จบแค่นี้ด้วย เออ
เป็นไงคะผลประกอบการวันนี้
พอได้
พอได้เนาะพอได้ก็สนุกได้
มาได้มาได้
ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ที่เปลี่ยนน่านน้ำทะเลที่บางตะบูน
ได้ ใช่ เพราะว่า ตอนแรกเราคุยว่าจะมาตกอีคุดกันทำช่องคอนเทนต์อีคุดแต่เปลี่ยนละเป็นปลากดกีลิงเลยกัน <laughs> เพราะว่าอีคุดได้สองตัวได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วตัวเล็กตัวหนึ่งก็
ก็ตอนเล็ก มาวันที่น้ำเดินไม่ดีด้วยอ่า
มัน น้ำ ไม่ดีและ และปลา
น้ำดีแต่น้ำขึ้นไง
ปลาอีคุดต้องกินตอนน้ำลง
น้ำลง
ไม่อ่าที่เราไปเนี่ยคือเราตอนน้ำขึ้นทั้งนั้นเลยช่วงน้ำขึ้น
น้ำน้อย ได้
น้ำขึ้นเยอะกว่าเนอะช่วงของวันนี้คือน้ำขึ้นมันเยอะกว่าก็เลยไม่ได้เลย
เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาแก้มืออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหน้ามาแก้มือก็ไต่ก็พยายามเต็มที่นะไต่ก็คือ
อ่า ใส่โคตรขยันเลยอ่ะ
หาหาปลาในตู้เย็นที่บ้านให้เลยเพราะไต่บอกตอนแรกจะหาอีคุดแช่เย็นไว้ให้ด้วยก็ก็โอเคก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
พยายาม
อืม
ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่ง
ใช่
โอเค
ก็เดี๋ยว ไว้
คลิปหน้ากันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้
คลิปหน้าเรามาที่ไหนหรือว่ามาที่นี่ใหม่ก็ค่อยติดตามเรากันใหม่นะคะ
อ่า ค่อย ตามด้วยนะเพราะตอนนี้รถไม่มองไม่มอง
<laughs>
ไม่คือคือไม่มองไฟเลี้ยวกูเลยมีลูกด้วยเออดีเจริญพร
มีลูก
โอเคครับ
อ่าก็อันนี้คืออันนี้คือโฉมหน้าผู้ได้
ครับ
ปลาอีคูดตัวใหญ่ และนี่คือโฉมหน้าผู้ได้ เฮ้ยได้กั้ง โคตรยากนะกั้งลงหลุม โอเค บ๊ายบายค่ะ ไปละค่ะ ฝาก Follow me ที วี ตามมาเดี๋ยวพาไปลุย